สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องดูดวงผึ้งน้อยนะคะ เพื่อนๆทุกท่าน คลิปนี้เราจะมาทำนายกันนะคะว่า ใน สิบสอง ราศีนะคะอ่าในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ เริ่มตั้งแต่หนึ่งราศีเมษนะคะ ราศีเมษมองว่าช่วงนี้เขาบอกว่าคุณมีโอกาสที่จะได้เงินอ่าได้เก็บเงินเก็บทองก็ได้ มีเงินเก็บก็ได้นะคะ รวมถึงเป็นช่วงที่ว่าไม่อย่าเอออย่าให้ใครยืมเงินอ่านะคะ เก็บรักษาทรัพย์สินให้ดีเท่านั้นเองนะคะ แต่ก็ถือว่ามีเงินมีทองไม่ได้เดือดร้อนนะคะ ในส่วนของราศีพฤษภนะคะ พฤษภเนี่ยมีโอกาสที่จะขยับขยายงาน มีงานทำมากกว่าหนึ่งอย่างก็ได้นะอ่ามีโอกาสที่จะแบบว่าเติบโตมากขึ้น มีลูกค้าต่างประเทศมากขึ้น มีการนำเข้าส่งออกอะไรต่างๆทำได้หมดนะคะ หรือแม้แต่ในเรื่องของการที่ว่าเอ่อทำงานเกี่ยวกับพวกอะไรนะ เอ่อมีสาขาอะไรพวกนี้ค่ะ หรือเป็นแฟรนไชส์ได้หมดค่ะ ในส่วนของราศีเมถุนนะคะ เมถุนมองว่าเขาบอกว่าให้นิ่งๆ ให้ใจเย็น อ่าเขาเรียกว่าบางครั้งคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่มีการเคลื่อนที่ ไม่มีการเคลื่อนไหว ไม่มีการเปลี่ยนแปลง แต่ในที่สุดมันจะค่อยๆดีขึ้น ค่อยๆเติบโตนะคะ มันเหมือนคุณจะคิดอะไรได้จากการที่ว่าเราหยุดนิ่งเนี่ยแหละ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปลงทุน อย่าเพิ่งคิดว่าเฮ้ย เออฉันแบบว่า เศร้าท้อแท้ไม่หมดหวัง แต่ใจเย็น การที่คุณพร้อมเสียสละ การที่คุณช่วยเหลือคนอื่นนะคะ มันจะทำให้คุณค่อยๆแบบว่าความดีมันสะสมอะเนาะ และในที่สุดคุณก็จะได้ไอเดียอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นได้ค่ะ ในส่วนของราศีกรกฎนะคะอ่าก็เป็นช่วงของการที่ว่าบางครั้งอาจจะไม่ค่อยได้อยู่กับที่ เป็นช่วงของการที่ว่าต้องต่อสู้ ต้องดิ้นรน ต้องไฟ ต้องแบบเอ่ออาจจะต้องมีการแบบว่าลุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่าแล้วถ้าถามว่าบางทีอาจจะคือมันเป็นช่วงที่แบบอารมณ์ร้อนอะไรพวกนี้ก็ได้นะ แล้วก็ต้องอาศัยความไวในการทำสิ่งต่างๆค่ะนะคะ คือถ้ามีเป้าหมายอะไรเขาเรียกว่าให้พุ่งชนประมาณนั้นนะคะ ในส่วนของราศีสิงห์ <laughs> จริงๆชนะนะอ่าเรียกว่าคือถ้าแข่งขันกับใครอ่ะก็มองว่า มีโอกาสชนะได้ที่หนึ่งได้รางวัลได้ของขวัญของฝากก็ได้ด้วย แต่ทีนี้คือบางครั้งอะค่ะมันเหมือนกับว่า เขาเรียกว่าคุณจะได้จากของที่ที่แบบว่าอะไรอะผลตอบแทนได้รับรางวัลจากการที่แบบว่าแข่งขันกับคนอื่นอะไรจะประมาณนี้ค่ะ ดังนั้นก็ถือว่าได้ในสิ่งที่ดีแต่ทีนี้บางทีมันเป็นของคนอื่นไงคุณเข้าใจปะเออดังนั้นเนี่ยมันก็อาจจะมีคนที่แบบว่ารู้สึกเศร้าบ้างรู้สึกเสียใจบ้าง ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามอะค่ะเวลาเราทำอะไรเราก็จะพยายามพูดแบบให้เขาอะ เออเขาเรียกว่าอะไรเพิ่งมองว่ามันเป็นในเรื่องของกรรมอย่างหนึ่งเหมือนกันน่ะเออคุณก็ต้องพยายามพูดบวกบ้างถึงแม้ว่าเราจะชนะก็ตาม <laughs> คือเข้าใจใช่ไหมคือบางทีอะเฮ้ยทุกคนก็มีมุ่งหวังอะเออมีเป้าหมายอะไรเงี้ยหรือบางทีแบบว่าตำแหน่งเนี้ยจริงๆมันควรมันอาจจะเป็นของคุณของคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยแต่ในที่สุดคุณชนะคนอื่นอะเออจะประมาณนี้เข้าใจปะมันก็จะมีคนที่ดีใจมีคนที่เสียใจอะไรประมาณนั้นนะคะ ในส่วนของราศีกันอ่าก็อาจจะมีในเรื่องของความรักเข้ามาโดดเด่นนะคะ อาจจะมีตัวเลือกอ่ามีคนมาแนะนำให้รู้จักก็ได้ด้วย และเป็นช่วงที่เหมือนว่าเออมีคนมาจีบอะไรเงี้ยมีคนมาทักทายก็ได้ แต่ถ้ามองในเรื่องของการเงินก็มองว่าลูกค้าเขาก็ให้ความรักกับเราอย่างเงี้ยค่ะ เจ้านายก็เอ็นดูอย่างนั้นก็ได้ด้วย ในส่วนของราศีตุลเขาบอกว่าไม่ต้องทำอะไรมากให้ใจเย็นๆนะคะ ก็มองว่าในในเอ่อในเรื่องของอะไรต่างๆมันอาจจะแบบว่าค่อยเป็นค่อยไปไม่ได้แบบว่ามีอะไรที่แบบว่าเฮ้ยมันจะต้องแบบโดดเด่นมันจะต้องแบบว่ารุนแรงไม่แต่ชีวิตของคุณนะมันเหมือนผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความคุ้มครองหรือพ่อปู่ฤาษีคอยดูแลก็ได้อย่างนั้นนะคะเรียกว่ายังไงคือก็คือมีแสงสว่างในชีวิตละกันนะคะถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าเหนื่อยท้อไม่มีปัญหาแบบมีปัญหาแล้วคิดไม่ออกเนี่ยก็ลองปรึกษาผู้ใหญ่หรือเจ้านายก็ได้นะคะ ในส่วนของราศีพิจิกค่ะราศีพิจิกก็มองว่าก็มีความสุขอ่ะคือจริงๆเขาบอกว่าคุณไม่ต้องคิดอะไรมากคุณได้รับความรักได้รับเงินได้รับตำแหน่งหรืออะไรต่างๆคือมันเหมือนว่าถึงจะเป็นอะไรเล็กน้อยๆได้ของกินของฝากเฮ้ยแต่ยังไงเขาก็รักเราเขาก็เอ็นดูเราถูกไหมคะยังไงก็มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นทำตัวให้น่ารักเท่านั้นเองค่ะ ไม่ต้องไปเครียดไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากนะคะในส่วนของพิจิก ราศีธนูราศีธนูเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของการเดินทางอ่าในเรื่องของการที่ว่าไม่ค่อยอยู่กับที่ก็ได้ด้วยและอาจจะมีในเรื่องของการที่แบบ เอ่ออะไรอ่ะอาจจะต้องมีการลุยบ้างเออมันต้องคือมันจะไม่ได้อยู่เฉยๆอะค่ะเข้ามาเกี่ยวข้องรวมถึงมีเรื่องของการท่องเที่ยวอะไรพวกนี้ได้หมดนะคะ ส่วน ชาวราศีมังกรนะคะราศีมังกรเนี่ยเพิ่งมองว่าก็จะมีในเรื่องของการที่ว่ามีโชคมีลาภมีเงินมีทองได้ของขวัญของฝากได้โบนัสพิเศษอะไรต่างๆได้รวมถึงอาจจะมีใครแนะนำหรืออะไรพิเศษได้ค่ะ ในส่วนของราศีกุมนะคะก็มองว่าอันนี้ อาจจะเป็นช่วงของการต่อต้านช่วงไม่ค่อยอยากยอมรับอะไรง่ายๆเป็นช่วงของการรู้สึกเหมือนกับว่าเฮ้ยมันแบบทำอะไรดีอะไรเงี้ยเออดังนั้นให้ใจเย็นเขาบอกของคุณอาจจะเหมาะกับพวกงานออนไลน์ก็ได้นะคะแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ย มันยังมองไม่เห็นทางออกมันอะไรเงี้ยก็ใจเย็นไอ้ประการที่คิดเอาไว้ไอ้ที่คิดมากคิดนู่นคิดนี่อะไรเงี้ยค่ะก็ให้ค่อยๆปลดล็อกแล้วค่อยๆลองวางแผนเช่นถ้าสมมติคุณไม่มีเงินอ่ะคุณก็ลองคิดว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงให้มีเงินหรือมีอะไรที่พอขายได้แล้วตั้งต้นใหม่ค่อยๆเริ่มต้นนะคะเอออย่าพยายามที่ว่าไม่มีไม่ใช่ไม่หนีไม่มันไม่ใช่ไงบางครั้งการต่อต้านหรือการที่แบบว่าปฏิเสธอะไรไปมันก็ไม่ใช่ทุกอย่างนะคะ ส่วนราศีมีนอันนี้ เพิ่งอยากให้ราศีมีนน่ะทำบุญให้กับคนที่แบบว่ายากไร้คนขอทานคนที่แบบว่าเจ็บป่วยหรือคนที่แบบว่าไม่มีทางออกไม่มีทางเลือกเสริมตรงนี้นิดนึงนะคะดวงของคุณอาจจะรู้สึกมึนๆต้องระวังเรื่องของการเป็นโควิดก็ได้นะระวังในเรื่องของการแพ้ฝุ่นแพ้อากาศก็ได้ด้วยนะคะอีกเรื่องนึงก็ต้องระวังเรื่องของการเจ็บขาปวดขาอะไรพวกนี้ก็ได้นะคะอ่ะอีกและทีนี้ก็เลยอยากให้ทำบุญด้านพวกนี้ค่ะเอ่อทีนี้ในเรื่องของการเงินเพิ่งมองว่าอาจจะรู้สึกแบบว่า เออคือเอาง่ายๆนะคุณอะข้อดีอย่างหนึ่งคือเวลาคุณเดือดร้อนอะไรอะคนอื่นเดือดร้อนพร้อมคุณเลยเออคุณมีเพื่อนฝูงอะคือถ้าสมมติว่าทุกคนไม่ถึงเป้าหมายคนอื่นก็ไม่ถึงมันไม่ใช่แค่คุณคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเออหรือแม้แต่ว่าถ้าคุณเดือดร้อนเนี่ยครอบครัวก็เป็นกังวลใจแล้วก็เป็นห่วงคุณเหมือนกันอย่างนั้นนะคะอ่าแต่ทีนี้ในเรื่องของการเงินถ้าถามเพิ่งนะบางทีมันอาจจะมาจากเป้าหมายบางครั้งของคุณอะที่มันเยอะเกินกว่าความเป็นจริงก็ได้อย่างนั้นนะคะเออแต่ถามว่าคุณอยู่ได้ไหมใจเย็นเดี๋ยวมันก็ได้เพราะว่าคุณยังมีคนคุ้มครองมีคนดูแลอยู่นะคะค่ะก็ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะคะที่อุตส่าห์เข้ามารับฟังเข้ามาชมกันเนาะค่ะก็ถ้าสนใจดูดวงก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะที่เพจดูดวงผึ้งน้อยนะคะเริ่มต้นห้าสิบเก้าบาทค่ะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจก็ขอให้ทุกคนร่ำรวยมีความสุขนะคะมีโชคลาภวาสนาสุขภาพแข็งแรงค่ะขอบคุณค่ะแล้วเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ